วันนี้เราอยู่ slap tower เก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยเราจะ tower กันได้ยังไง อ่าเดี๋ยวลองไปดูกัน ว่าเราจะมีอะไรบ้าง อ่า เท่านี้นะ จะจะบอกว่าให้ฉันให้ฉัน tower ไปอีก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  จนถึงกว่าจะสิ้นสุดชนะ ถ้าคุณถ้าคุณอยากได้ Robux ตอนนี้ยังไม่มี Robux เดี๋ยวโตโตก็มันไปอีกยี่สิบปีไปข้างหน้าจะเล่น Roblox เดี๋ยวจะมี Robux แน่ๆ อ่ะถ้าข้างนี้จะมี ฟรีด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมันจะแกล้งเรา มันจะแกล้งเรา มันจะแกล้งเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วีได้ไปแล้ว อันแน่ ตบฉันไม่ได้เลย เฮ้ยมันแก้ปะ หนูยกระโดดไปกระโดดไป ก็อยากจะได้ ก็อยากจะได้ ว้ายว้ายตก ว้ายจะตกอีกแล้วหืม เอาเลยนะ เฮ้ย นี่เธอทำอะไรฉัน ฉันไม่ต้องกังวล เดี๋ยวแกขึ้นไปก็ถ้าแกจะสิ้นแล้ว เขาด่าอะไรกันน่ะ เหมือนแกจะสิ้นสุดเลยอ่ะ อ๋อ ที่เขาเว้ยอีแล้ว ทำไมฉันตกอีกรอบไปเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะ ตอนนี้เราอะยังไม่ถึงจุดสิ้นเลยล่ะ อ่ะ ไปนี่แหละ อ่า ถ้าคุณอยากสเปาเนี่ย ดูทุกคนนะ บูรัต ไปด้วยเลยเขาไปด้วย มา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  อ่า ถ้าอย่างนี้อ่ะ หรือว่า ถ้าอยากมือปราสาทก็มือปราสาทได้เลย ไม่ต้องกังวลหรอก นี่ ได้แล้ว เราปฏิเสธกันนะ เราไม่อยากจะเชื่อแกอะ เฮ้ย จะตบอะไรกันนะ โอ้ฉันอยากตบแกจัง อ๋อ ยังไม่ตบฉัน ตบฉันเป็นตัวเหรอ นี่คือเธอพูดตัวเองนะ ฉันไม่รู้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลุกเดี๋ยวยกเลิกแกเลยนะ ถ้าแกไม่ชอบฉันน่ะ ฉันก็จะวง ฉันก็จะวงแก วงแกให้เป็นวงกลม ให้ถึงเส้นไปเลยซะ แล้วน่าทำอะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ยแก แกมาทางนี้ไหน อะไรอะไร เขา เขา เขาไปกอดคนเล่นเลยอ่ะ อ้าว สะกิดฉันเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวแกจะโดนตบฉันแน่ ถ้าฉันอย่างนี้ฉันไม่เอาหรอก อี อ้าย อย่าสะท้อน ดูข้างบนนะมันสูงไปเท่าไหร่ วู้เยอะจัง อย่างนี้เราจะ tower ได้ไหมเนี่ย
สาวสวยคนนี้เนี่ย
ถ้าพวกเราอย่างนี้ฉัน เฮ้ย เขาบอกว่า เฮ้ย มีคนมาเยอะแยะเลยอะแต่บับัก
คุณผู้ชมลองไปเปรียบเทียบดูกันหน่อยดีไหมคะว่าเอ๊ะเกี้ยวไหน
เดี๋ยวเรา คลิกใหม่นะ เดี๋ยวเราคลิกก่อน
เพื่อไทยที่มีเพิ่มเติมมาให้
บิงบิง
สี่ข้อ
เราต้องคลิก
ทางด้านของพรรคประชาชน
เกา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 อะไรอะ
หลังจากที่บอกว่ายอมรับได้ทุกเงื่อนไขที่พรรคประชาชน
นี่คือเฮ้ยเฮ้ยจะ จะเคยจับฉันเหรออ่าอย่างนี้นี่
ยื่นมาแต่มีข้อเสนอเพิ่มเติมให้ด้วยอีกสี่ข้อ คือเพื่อไทยตั้งขึ้นจากข้อตกลงนี้ก็มียุบสภาของไทยสี่เดือนค่ะ
อย่า stand it อย่า stand it อืม
หลังจากวันแถลงนโยบายของรัฐสภา
อย่า
รัฐบาลต่อรัฐสภา แต่ถ้าเกิดว่ากระบวนการต่างๆในเงื่อนไขเนี่ยมันบรรลุก่อนกำหนดเวลา
ตก หนูตกแล้วอ่ะ โอ้ยทำไม
ก็จะเป็นเรื่องของการทำประชามติ
หนูตกทุกทีเลย
รัฐธรรมนูญ จะตั้งคำถามเรื่องเห็นด้วยกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยซึ่งนี้แหละค่ะเป็นรากหลัก
โอ้ยหนูตกอ่ะ อย่างเงี้ยเราสูงไปเท่าไหร่ก็ไม่
นี้ก็ จะได้กำชับเวลาในการจัดทำ
ไม่ ไม่มีชิดนะ
ฉบับใหม่นั่นเอง
อะไรจะบอกให้
ส่วนคำถามค่ะที่เพื่อไทยยื่นต่อประชาชนคือจะทำประชามติครั้งเดียวค่ะ
ว่าที่ทำพอสูงมาปะ อุ้ย
ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการยกเลิก เอ็มโอ
แกอะขี้โม้อ่ะอุ้ย
ยู สี่เก้า สี่ปีอย่างที่คุณผู้ชมบอกไปนะคะหาข้อยุติลดความขัดแย้งภายในประเทศเป็นสำคัญ
อ่าสุดยอด
ข้อสี่ค่ะ
สุดยอด
รัฐบาลชุดนี้จะร่วมมือกับพรรคประชาชนด้วยเพื่อเร่งดำเนินการคดียุบสว
อยากกินอะไรอ่ะ อยากกินมาม่าครับ
คดีที่ดินเขากระโทง
โอ้ยกินมาม่าก่อนกลางดึกเนี่ยนะ
ซึ่งก็บอกไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่ในความสนใจของประชาชนตามหลักกฎหมายทุกอย่างอย่างถูกต้องและตรงไปตรงมาค่ะ
มันล้มเหลวจริงๆ เกมมิ่ง
ส่วนทางฝั่งภูมิใจไทยบ้าง เหมือนจะ
เฮ้ยตกว่ะ
การตอบรับข้อเสนอทุกข้อของพรรคประชาชน
ดูข้างล่างสิ
แต่ก็บอกมาด้วยว่ามีข้อเสนอแนะให้พรรคประชาชนเช่นเดียวกัน
แกไม่เจอไปทางนั้นเนาะ อุ้ยน่าทุเรศจริงๆ
มีนโยบายและภารกิจหลักของรัฐบาลใหม่ ซึ่งจะตั้งขึ้นนะโดยพรรคภูมิใจไทยจากการสนับสนุนของพรรคประชาชนสามประการดังนี้
นี่ไง อีโคเรียเกิล เขาจะแกล้งเหรอปะ
หนึ่ง
อีดอก
แก้ไขปัญหาความมั่นคงค่ะกรณีที่ตั้งภัยสังคมชาติ
เอ้ย ยาย นี่นี่ยายจริงๆเลยนะแต่ได้ยายฉัน
สองค่ะจัดทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ยายฉันก็มี
เพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญโดยเร็ววัน
ถ้าเราอ่ะอยากจะ
ข้อสาม
ให้ทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์
ยุบสภาที่ทำแน่นอนคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจทางการเมืองภายในสี่
ถ้าใครไม่กดไลค์แปลว่า มันไม่ตุ๊ด
เดือนตามที่พรรคประชาชนบอกและ
เฮ้ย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  รอก่อน รอก่อน
แถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะ
นี่ วิจะ
ไปดูกันนะครับว่า
จะถึงสีชมพูแล้วอ่ะ
ข้อเสนอของทั้งสองพรรคที่ต้องการจะให้ทางพรรคประชาชนเนี่ย
วิถึงแล้วอ่ะไม่แค่นิดเดียวเอง ถ้าเหลือไปรอไปก็
ยกมือโหวตให้ แคนดิเดตรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย
จะต้องกลาวอีก โอเคโอเคโอเค
เขามีข้อเสนออะไร
มันละลายมันละลาย
พรรคประชาชนจะตัดสินใจยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตาม
วิมีบันไดตรงนี้
แต่ว่าในระหว่างนี้ครับทางด้านแกนนำของพรรคเพื่อไทยนายสรวงศ์เทียนทอง
ถ้าระหว่างอยู่บันไดทางนี้
ซึ่งวันนี้ก็เดินทางไปหารือด้วยนะครับที่ทำงานพรรคประชาชน
มันก็ไม่น่าจะ ล้มเหลวหัวใจจะวาย
บอกสั้นๆหลังหารือครับบอกว่าการเดินทางมาของพรรคเพื่อไทยวันนี้
โอ้ย อีกนิดเดียว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ก็ฉันบอกแล้วอีกนิดเดียวอ่ะ
ว่ารับข้อเสนอของพรรคประชาชน
ก็ถึงจะสิ้นสุด
จากที่ก่อนหน้านี้พรรคประชาชนได้ยื่นข้อเสนอสามข้อ
ถ้าใครตบฉันแปลว่ามัน อุ้ย wall hop เลยเหรอ
ซึ่งเป็นเงื่อนไข ให้กับพรรค
อืม จะให้ฉันทำ
ที่จะพิจารณา
wall hop หรือจะไปต่อก็ได้
พรรคเพื่อไทยพิจารณาแล้วจึงตัดสินใจบอกกับกรรมการบริหารพรรคประชาชนว่า
เอาสิ วิ่
พรรคเพื่อไทย
ฉันไปได้เลย
รับข้อเสนอครับ
ฉันไปต่อเลยเนี่ย สุดยอด เดี๋ยว ตรงนี้มันละลายถ้าอยู่นิ่งมันจะตกแน่หัวใจจะวาย ถ้าถ้าคุณมาจุดเซตอะหุยมีคนมาต่อหุยยาวอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอา อยากกินมาม่าอะไรที่สุดก็ ก็อยากกินยำยำมาม่าช้างรสข้าวโพดกดติดตามด้วยนะ ชอบกินมาม่า หรือว่าชอบกินมาม่าบาร์บีคิวก็กดไลค์เถอะ เนาะ นี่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 หมูเด้งเอ้ย เอาจะติดอ่ะหุ่นนี้มันก็มุดอย่างนี้ ฮ่ามันติดหนูเด้ละแล้ว
ที่ผ่านมาในอดีตหรือเปล่า
อย่าผลักอย่าผลักนี่แกกระโดดไปเลย อึ้ง ถ้าอยากจะอึ้งอ่ะดูสิ มีสองทางอึ้งระหว่างไปทาง ไปทางนี้หรือว่าว่าจะไปทางนั้น
สรุปที่ชัดเจนค่ะเหมือนที่หารือกับภูมิใจไทย
อย่าอึ้งอ่ะ
เองก็ยังไม่ได้คุยกับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยด้วยก็ทำให้พูดพูดคุยกันอาจจะไม่มีความชัดเจน
โอ้ยถ้ามองไปทางนั้นก็แวน
ก็อย่างที่บอกค่ะมาก็เพื่อต้องการขอเสียงโหวต
เฮ้ยต้องต้องชิปล็อกเฮ้ยไม่ต้องชิปล็อกหรอก
ในการแก้ไข
เฮ้ย มีซื้อ ตกนั้น โอ้ยถ้ายิงถ้ายิงจะมีวอลฮอปนะ
อดีตนายกเนี่ยแล้วก็
มาทางนี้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  โอเคไปทางสีดำถ้าสีขาวมันคือ
ประชุมเนี่ยก็เขาบอก
จะลดลงจะ
เหมือนจะล่มหรือยังไง
เส้นเลือดมันจะลดลงว้ายอุ้ยขอโทษ อุ้ย
การประชุม
กระต๊อก
นอกจากนี้ครับมีกระแสข่าว
อุ้ยตกอีกแล้วเว้ย
ประชาชนเนี่ยยื่นเงื่อนไขโหวต
ขอโทษขอโทษ
แต่ต้องนิรโทษกรรม หนึ่งหนึ่งสอง แต่เรื่องนี้ไม่จริง
หรือว่าหันไปทางนี้
ครับ
โอ้ยฉันโดนเลย ไม่ใช่แค่ฉันโดนตลอดเลย อย่าอย่าอย่าไปเอ้ย ไงไงไง
ยื่นเงื่อนไขโหวตอนุทินเป็นนายกต้องนิรโทษหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้โห ไปทางนั้นก็ลึกนะอ้า โอ้โหผู้หญิงคนนั้นตกไปแล้ว อ้าวทำไมฉันตกอีก อ้าวโหฉันตกอีกแล้วว่ะทำไมฉันทำไมฉันตกตลอดเลยเนี่ยเพราะว่าฉันน่ะอ้าย มึง มึงทำอะไร
นโยบายสองจะทำประชา
โอ๊ย
นำไปสู่การ
มันติดไงไม่กดชิปล็อกอ่ะ
สสรที่มาจากการเลือกตั้งสามพรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลเด็ดขาด
เดี๋ยวลองคูณไปนะถ้าถ้าทุกคนทำไม่ได้ก็ต้องคูณไปอีกตอนนี้ยังไม่มีคูณ
บอกด้วยครับจะไม่มีการเพิ่มเงื่อนไขอื่น
อย่าบอกว่า
จากนี้ขณะนี้พรรคประชา
อย่าบอกนะบอกนะ
ข้อเสนอของพรรคใดทั้งสิ้นขอพี่น้องประชาชน
อย่าพักอย่าพักเลย โอ๊ยตรงที่เราจะหล่น
ดังนั้นย้ำนะฮะอันนี้ที่
หาทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ตื้อขึ้นไปก็ตื้อขึ้นไปไง
แต่ที่แน่ๆที่มันไม่เนี่ยก็คือเรื่องที่
พัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตกเลยจะตก
สื่อมวลชนไปละ
เฮ้ยมันไปไม่ได้
ประชุมพรรคเดี๋ยวจะได้รอดู
อ๋อมันต้องไปอีกมิติหนึ่งตรงนี้ไง
ก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแหละบอกว่าขอนัด
ทำไมฉันไปทางไหนไม่ได้ เพราะฉันเป็นเกย์ปะ
พรุ่งนี้มีการประชุม
จะตก
เดี๋ยวจะยังไงต่อไป
นี่คือเส้นเลือดจะลดลงเลยนะ แล้วทุกคนไม่ถ้าคุณถ้าคุณอะไปตรงสีขาวมันจะลดลงอะ
คุณผู้ชมคะทางพรรค
อย่างนี้ไง ที่เขาบอกอย่างเงี้ย ว่า เส้นเลือดจะลดลง ถ้าคุณอยากให้ทำอะไรก็ฉันจะทำแหละ
ปิดค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนนอกจะเข้าได้คนที่จะเข้าได้ก็จะต้องเป็นผู้
อุ๊ย ตรงนี้ยากจัง
ที่ได้รับบัตรเชิญด้วยนะ
ถ้าตรงนี้มันยากบอกฉันเลย
แกนนำ
ฉันไม่กลัวหรอก
พรรคนั่นเองทุกระดับ
อุ้ยมันจะละลาย
เชิญค่ะเขาบอกว่า
ถ้าโดนสีถ้าถ้าคุณหยุดอ่ะ จะละลายแล้วก็ตกไปเลย
ภาพมาจะได้ดูค่ะเขาบอกพาสปอร์ตผู้ที่เข้า
เนี่ย อ่ะ
ร่วมประจำปีช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะก็มีงานเลี้ยงจัดประจำ
ทีเนี้ยเรา
ก็มี
อุ้ย เนี้ยเราอยู่ที่สูงมาแล้วนะ ผ่านผ่านตั้งด่านเยอะแล้ว จะให้ทำอะไรก็ ก็ทำได้เลยจ้า จะเล่นเกม
ละเอียดมานะรู้หมดเลยนี่เมนูมาละ
อย่าให้ทำอะไรก็อย่ารายละเอียด
หมี่นะคะผัดไข่ขาวเนื้อ
อย่าเรียนออนไลน์ก็เรียนออนไลน์มสองก็เรียนออนไลน์
เห็นเมนูแล้วเวลานี้มันก็อดอยู่
ไม่
เขาใช้
ไม่ตกอย่างนี้
นะคะเนี่ยคุณผู้ชม
อุ้ยไม่ได้ ถ้าห้ามปวดชิปล็อกเลยนะ ตกตาย
คือประเทศไทยคิดใหม่เนาะ
ถ้าถ้าคุณบอกว่าให้ฉันทำอะไรก็ฉันทำนั่นแหละ
ขึ้นเวทีบรรยาย
ถ้าทำทาวอเพราะว่ามันจะ เริ่มใหม่จุดจุด save แน่ๆเลย
ประชาชนต้องตัดสินใจแหละว่าจะโหวต
เพราะฉันว่าทำอะไรก็ไม่เป็นอย่าหวาดเสียวเลยนะ
ในวงพูดคุยย่อย
นี่ถ้ากดฉันโดดตรงนี้ อุ้ยจะตก
งานหรือไม่อยู่ในงานทุกคน
เพราะฉันอะไรก็ฉันมองไม่เห็นตลอด
เขาคุยกันแบบเรื่องนี้ว่าจะไปยังไงต่อ
รอคุณก็ได้นะ เหมือนจะมันจะ
ในฐานะของพรรค
ไม่รีบอ่ะหรือว่าสาบสาบ speed เลยแล้วกัน
จากอาจารย์สมชัยศรีสุริย
อ้าย สาบ speed มันเร็วเร่งอ่ะ
โพสต์เฟซบุ๊ก
เร่งที่จะ
นี้บอกว่า
ที่จะให้ฉันตกอ่ะ
พ้นจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยหรือไม่
อย่า อย่าเพิ่งส่งมา
เมือง
โอ้ย
สิบห้าวงเล็บสิบเอ็ด
แค่นี้ก็ส่งมาซะแล้วแหละ
บังคับพรรคการเมือง
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
มีการระบุถึงมาตรฐานจริยธรรมของกรรมการบริหาร
อย่าส่งมาดิ
น้อยต้องเทียบเคียง
อุ้ย
มาตรฐานทางจริยธรรมที่บังคับใช้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าส่งมา
ที่บังคับใช้กับสส
มันจะตกดูแล้วละลายอ่ะ
ของครม
อื ม
รัฐธรรมนูญและ
อย่าส่งมาได้ไหม ไม่เอาอ่ะ
มาตรฐานเดียวที่วินิจฉัยให้นายก
ถ้าตื้นตื้อแปลว่าตกเลย
ทีนี้พอเปิดข้อบังคับพรรคเพื่อไทย
บอกจริงๆ โอ๊ยโอ๊ย
ที่ประกาศในราชกิจจา
ระวังระวัง
มีนาคมปีหกสอง
เฮ้ยอย่าลืมอาบน้ำให้ลูกกูนะ
ข้อสิบแปดวรรคท้ายเขียนว่า
เหม็นแล้วเนี่ย
คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของกรรมการบริหารพรรค
อย่างเงี้ย พ่อฉันพูดเลยอ่ะ
ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
มันจะพูดเนี่ย พ่อฉันพูด
จึงเป็นหน้าที่ของรองของ เลขาธิการกกตในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง
เนี่ยมันไฟมันจะเปิดนะเนี่ย
ทำหนังสือแจ้ง
เนี่ย อย่างเงี้ยมันละลาย
การตัดคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เดี๋ยวว่าเส้นเลือดจะลดลง
และให้พรรคจัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ภายในสิบวัน
ถ้าพูดอย่างเงี้ย โอ๊ย มึงอย่าทำอย่างนี้ดิ
อืมเหรอคะถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
ถ้าใครรีบอะรีบมันจะ
ในในในความคิดเห็นของอาจารย์ฉัตรชัยเนี่ย
โดนทลายหรือว่า โดนแทะไปเนี่ยอย่างเงี้ย
คือ อดีตนายกเนี่ยก็ต้องควรจะเป็นหัวหน้าพรรคไปด้วย
หัวใจจะพังนะเนี่ยอุ้ย
อืมทีนี้เนี่ยคือคือมีการเปิดข้อบังคับมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ถ้าฉันบอกว่าฉัน
ไปดูเขาบอกว่าคนที่ไปร่วม
ให้ฉันทำอะไรก็ ก็แกไม่สั่งน่ะ
งานนี้ มีคนไป
โอ้ยจะไปทางนั้นทำไม
สังเกต สี
ไม่เอา
เหรอสีกับธีมเหรอคะกราฟิกที่ใช้อธิบายข้อมูลภายในงาน
โอ้ย
สื่อไปถึงพรรคไหนหรือเปล่าอุ้ย
โอ้ย หืม
ขนาดนี้เลยนะไปจับสังเกตแบบนี้เลยเขาบอกว่าคืออ๋อนี่ไงโอ้คุณคิงสีอะไรคะเนี่ย
หัวใจจะซ้อนเลยเนี่ย ถ้าคุณสอนเนี่ย
เออก็เมื่อกี้ก็
หารอบผมจะบอก เอ้ย
มันน้ำเงิน
เสียอะไรอืม
น้ำ
ถ้าไปทางนี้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 
ฟ้า น้ำเงินน้ำเงินนะภาคพื้นเขาก็บอกกันแบบนี้ว่าเอ๊ะทำ
โอ้ยอุ้ยหืมละลายละลายละลาย เอวีดอก
เหมือนกัน
นี่ไงก็บอกแล้วไง เจ้าให้ฉันลู่ตลอด ตลอดไปกันเอวีซัน
แก้ไขครับลูกนี้ครับ
นี่คือเราเสียสภาพเสร็จแล้ว
ยกมาให้แล้วก็
เนี่ยอย่างเงี้ย
ฉีกลงไปครับ
พอทำเสียงเออก็อยากทำ
อืม
นี่ฉันตกกระโดดลงไปเนี่ย
ขวาเจอรีกอนซาเลส
อ๋อ
เสียแรงไปครับ เปิดมานี่เสิร์ฟเสียไปสองคนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โย
อย่าอย่าพยายามกระโดดนะ
อันนี้
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
กองเชียร์ไทยใน
ตรงนี้โดนได้ตรงนี้โดนได้แต่ห้ามตก นี่แกฉันฉันเดินได้
เกมนี้
เฮ้ยฉันเดินไปทางไหนก็อ้าย
สองทีม ไกล่าลงไปเสิร์ฟครับ
ฉันจะถึงแล้วจะถึงแล้ว อุ้ยฉันถึงแล้วอ่ะว่าฉัน ฉันว่าสั่นไงหืม
ดีแม่ไหล
เฮ้ยได้เลย ได้กอดด้วย
จูเลียคูเดสนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเยอะจัง
ขึ้นได้สูงมาก
อีหนึ่งทางเอง อีสามทางเคลียร์สามทางแล้วไม่ได้ด้วย
จูเลียคูเดส
ถ้าทุกคนเคลียร์ได้แค่นี้อยากจะได้อะไรก็ติดตามมันเลย ถ้าอยากจะติดตามไปก็ ก็ติดตามไปเลยแม่กูก็ไอ้คนโง่แล้วบ๊ายบาย